สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็วิ่งไปปะยางอีกแล้ว ยางเส้นหลังได้ใหม่มารั่วเส้นหน้า ที่หนึ่งครับนี่รั่วเส้นนี้ครับนี่เส้นขวามือ หรั่งเกรดเดอร์ก็ ค้ำ ค้ำข้างหนึ่งครับให้ข้างหนึ่งลอยแล้วก็วิ่งไปปะยาง รั่วเส้นนี้เส้นนี้ครับรั่ว ก็วิ่งไปปะยางครับ เพิ่ง ลงงานได้ครึ่งชั่วโมงเองครับตอนเช้ายางรั่ว โอ้ แย่เลยแย่เลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านปะยางครับก็มาถึง ร้านปะยางแล้วครับ ก็ยังแน่นอยู่ยังไม่มีทางเข้า ไหนตะปู เหยียบตะปูครับ เเห็นตะปูอยู่ตรงนี้เอง หรั่งเกรดเดอร์เหยียบตะปูนะ ในตะปู อยู่หน้างานเห็นอยู่ตะปู เส้นนี้แหละครับเหยียบตะปู ก็ถ้ารั่วล้อหน้าหรั่งเกรดเดอร์ก็จะค้ำตรงนี้ครับ ค้ำตรงนี้ครับเอา เล็บสแกนิฟายสแกนิฟายค้ำครับ มีที่ค้ำสองข้าง ยังไม่มีช่องเข้าครับรอให้รถออกก่อน เดี๋ยวหาตะปูก่อนครับ เดี๋ยวเข้าได้แล้ว ตะปูตะปูตะปู นี่ เจอแล้วเจอแล้วนี่ <laughs> นี่ครับเหยียบตะปูครับ ก็วิ่งมาร้านป่ายางครับประมาณ หกเจ็ดโล โผล่ไหมนี่ อ๋อโผล่นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ก็ให้ช่างถอดน็อตล้อกันครับ ก็ ถอดเรียบร้อยแล้วครับ ช่างกำลังทำการปะอยู่ เข้าเครื่องอยู่ ได้ เส้นหลังใหม่ ได้เส้นหลังใหม่สี่เส้นครับ แต่ มารั่วเส้นหน้าทีหนึ่ง โอ้ โดนตะปูครับ โดนตะปู ตัวนี้อาจจะบีไม่เข้านะ โดนตะปู ก็ ให้ช่างทำการปะอยู่ครับก็กำลังใส่ครับนี่ช่างกำลังจะยิงน็อต ปะเรียบร้อย นี่ยิง ยิงยิงน็อตเสร็จก็เรียบร้อยครับกลับไปทำงานต่อ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ